สวัสดีค่ะ ตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB ค่ะ วันนี้ PP พาทุกคนมาอยู่กับบรรยากาศชิลๆกันที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์ค่ะ ซึ่งนอกจากจะพาทุกคนมาชิลๆแบบนี้แล้วนะคะ ยังจะพาไปที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไซม้าค่ะ ที่นั่นนะคะเขามีวิธีการทำลูกประคบนะคะ ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในการนำสมุนไพรเป็น 10 อย่างเลย มาทำเป็นลูกประคบเพื่อนวดเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะ ชาวออฟฟิศซินโดรมอย่างเรารออะไรอยู่คะ ตามไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้ PP ก็อยู่กับป้าแป๊ดนะคะ จากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไซม้านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ป้าแป๊ดแนะนำตัวนิดหนึ่งจ้า
ค่ะก็สวัสดีค่ะป้าแป๊ดนะคะ หรือว่าพรทิพย์ฉิมแป้นนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไทรม้าจ้ะ
ค่ะ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่ากลุ่มของเราเนี่ยทำสินค้าและบริการเกี่ยวกับการนวดเพื่อสุขภาพ อยากให้ป้าแป๊ดช่วยเล่าย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ ก็จากจุดเริ่มต้นก็คือครอบครัวสามีป่วยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ก็ไปนวดแถวๆวัดโพด้วยค่ะ วัดบวรวัดโพ ต่อไปก็จะมีโครงการนวดของอสมนี่ค่ะ เขาก็ให้อสมไปเรียนนวด แล้วก็ ดีขึ้นเพื่อจะมาใช้ในครอบครัว แล้วก็ชุมชนเรานี่ค่ะ
จากการอยากรักษาสามีบวกกับในพื้นที่เนี่ยมีสมุนไพรมากมายที่อุดมสมบูรณ์นำมาสู่การจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จากเริ่มจากการนวดนะคะคือนวดเสร็จแล้วก็ตัวลูกประคบเนี่ยเป็นตัวประกอบกับการนวดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมุนไพรในสวนบ้านเราเนี่ยมันมีเยอะ พวกไพลพวกขมิ้นใบมะขามส้มปล่อยตะข่าตะไคร้อะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีจากบ้านเราเยอะเนี่ยซึ่งจะเอามาประกอบในการนวดเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อยากทราบว่าในลูกประคบหนึ่งลูกอะค่ะ ประกอบไปด้วยสมุนไพรอะไรแล้วก็มีสรรพคุณยังไงบ้างคะป้าแป๊ด
ค่ะก็หลักๆเลยก็จะไพลจะแก้อาการปวดเมื่อยแก้อาการอักเสบนะคะ แล้วก็ขมิ้นชันแก้โรคผิวหนังนะใบส้มปล่อยใบมะขาม ผิวมะกรูดเป็นจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะแล้วก็พิมเสนการบูรแมนทอนแล้วก็จะมีเถาวัลย์เปรียงเถาเอ็นอ่อนด้วย ซึ่งที่อื่นจะไม่มีนะคะของที่เรานี่จะมีเถาวัลย์เปรียงและเถาเอ็นอ่อน ซึ่งสรรพคุณของมันก็แก้ปวดแก้เมื่อยได้นะคะ
เรียกได้ว่าในหนึ่งลูกเนี่ยอัดแน่นไปด้วยสมุนไพรเป็น10อย่างเลยแต่ไม่เพียงในลูกประคบเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ้าที่ใช้ห่อเราก็ยังมีสรรพคุณเกี่ยวกับสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผ้าที่ห่อเราก็จะมี2แบบนะคะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นผ้าดิบก็คือธรรมดาแต่อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นผ้ามัดย้อมจัด จากการใช้มัดย้อมจากเปลือกต้นนนทรีซึ่งเปลือกต้นนนทรีมันก็จะมีสรรพคุณแก้ปวดแก้เมื่อยแก้ตะคริวเป็นหลักๆจุดเด่นของมันด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าครบมากๆเลยแต่บางคนซื้อไปก็กังวลค่ะป้าแป๊ดว่าซื้อไปแล้วเนี่ยจะใช้ยากไหมเก็บรักษายังไง
ใช่ค่ะ
ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ยากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ยากเลยค่ะประคบของเราก็จะมี2แบบนะคะแบบสดกับแบบแห้งถ้าแบบแห้งเนี่ยเก็บได้ปีหนึ่งทิ้งไว้ได้เลยปีหนึ่งแต่ถ้าสดเนี่ยเราจะใช้ในตู้เย็นวิธีใช้ก็ไม่ได้ยากเย็นเลยวิธีใช้เราก็เอาไปนึ่ง จะนึ่งสักประมาณ5นาทีแล้วก็จะเอามาประคบ เสร็จแล้วประคบสดหรือว่าแห้งถ้าใช้แล้วเข้าตู้เย็นอย่างเดียวเลยค่ะไม่ยากเลยจ้ะ
เรียกได้ว่าทำเองไม่ยากเลย แต่ถ้าใครไม่อยากทำเองเราก็มีหน้าร้านที่ให้บริการนวดประคบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เราก็มีอยู่ที่บ้านกลุ่มแม่บ้านเลยนะคะที่แรกที่กลุ่มแม่บ้านเนี่ยก็จะมีนวดประคบอบสมุนไพรมีหลังคลอดด้วยแล้วก็จะเป็นที่ตลาดน้ำวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะคะแล้วก็เป็นที่รพสตบ้านวัดแดงนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะมานวดในสถานที่เราก็มีบริการ Delivery ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มี Delivery ไปตามบ้านนะคะถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะมาที่กลุ่มที่เราเปิดนะคะถ้า เราก็มี Delivery ไปตามบ้านให้ด้วยค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าบริการนวดแบบครบวงจรเลย แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้มีแค่ลูกประคบนะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสมุนไพรเราก็จะมีหลายอย่างจะมีลูกประคบสดประคบแห้งจะมียาหม่องนะคะเรามีน้ำมันนวดนะมีตะไคร้หอมไล่ยุงมีสมุนไพรหอมอีกด้วยค่ะมีหลากหลายค่ะ
เรียกได้ว่ากลุ่มของเรามีทั้งสินค้าและบริการที่พร้อมมากๆเลย ซึ่งทางธนาคารออมสินภาค 5 นะคะ ในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ก็ได้เข้ามาส่งเสริมในด้านต่างๆ ด้วยตรงนี้น้องๆเข้ามาทำอะไรให้บ้างคะ
ใช่ ค่ะน้องๆก็มาออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้นะคะแล้วก็มาให้ดูทำในเรื่องของสมุนไพรออกแบบแล้วก็ หลายๆอย่างที่น้องๆเขาจะมาแนะนำให้กับกลุ่มรู้สึกว่า จะขอมาตรฐานมพชอะไรให้กับกลุ่มด้วยนะคะค่ะทางกลุ่มก็ยินดี
ค่ะเรียกได้ว่าธนาคารออมสินของเรานะคะ ก็ช่วยเหลือชุมชนนะคะ ให้ก้าวไปแบบยั่งยืนนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อยากให้ป้าแปรช่วยฝากช่องทางการติดต่อของทางกลุ่มเราหน่อยค่ะ
ค่ะก็ช่องทางการติดต่อในกลุ่มนี้นะคะก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นี่แหละค่ะ 0917245199 นะคะก็ยังมีทาง LINE ก็ติดต่อได้นะคะ ค่ะ
ค่ะ และถ้าใครอยากจะมานวดในสถานที่เนี่ยค่ะ เราเปิดบริการวันไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จากต้องโทรค่ะจากที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์ก็จะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะแต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะอยู่ที่รพสตบ้านวัดแดงถ้านอกเหนือจากนี้ก็โทรนัดเวลาเลยค่ะหมอว่างเมื่อไหร่ได้วันนั้นเลยจ้ะ
ค่ะ ใครสนใจอยากนวดเพื่อสุขภาพหรือสนใจลูกประคบนะคะ ก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ป้าแป๊ดให้ไว้ได้เลยนะคะ
จ้ะ
แต่สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณป้าแป๊ดมากๆเลยที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าของคนในชุมชนนะคะ ที่นำเอาสมุนไพรที่มีอยู่รอบตัวมาทำเป็นลูกประคบเพื่อนวดผ่อนคลายนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจอยากจะใช้บริการนะคะ ก็มากันได้ที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์ค่ะ อยู่ที่อำเภอปากเกร็ดใกล้ๆกรุงเทพนี่เองค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB นะคะ วันนี้พีพีลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม